สวัสดีสวีดัสครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว ผม Tinfong channel มาพาทำของใช้กันอีกแล้วครับ เป็นของใช้จากไม้ ซึ่งทุกบ้านทุกครัวเรือนก็คงจะมีใช้ แต่ก็จะสึกหรอไปบ้างครับ ก็อันนี้มาบูรณะซ่อมแซม จะใช้ปี๊บเก่าๆนะครับ นี่ผมตัดผิดไปหน่อยเอารูไว้ข้างล่าง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นปี๊บน้ำมันพืช เอามาตัดเป็นสองส่วน ส่วนแรกทำเสร็จไปแล้วก็ในส่วนที่สองกำลังประกอบครับ ใช้ไม้ด้ามไม้จากเศษไม้ที่หาได้ภายในบ้านนี่แหละครับ แล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วครับ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้แล้วครับ แล้วก็ใช้กันเลย หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ เป็นที่ตักขยะ หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าบุ้งเต้านะครับ เรามาทำบุ้งเต้า ด้ามมันยังไม่สวยก็ปรับแต่งกันอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะได้จับให้เหมาะมือครับ ถ้าเห็นว่ายาวไปก็จะตัด แต่ที่ผมไม่เหลาตลอดนะ เพราะว่ามันเป็นไม้เก่านะครับ มีตะปูอยู่ คือเหลาเท่าที่เหลาได้ ตรงมือจับ ตรงมือที่เราจับมากๆ ก็จะเหลาให้เล็กหน่อย ส่วนตรงโคนตรงใกล้ๆกับบุ้งเต้าก็จะใหญ่สักหน่อย แต่ก็ลบเหลี่ยมลบอะไรให้มันไม่บาดมือในเวลาการใช้ ทำเสร็จแล้วครับ ก็เอามาใช้กันเลย ทำเสร็จก็ใช้กันได้เลยครับ เป็นของใช้ภายในครัวเรือนของเรา ทุกบ้านทุกครัวเรือนมีกัน มีไว้ใช้ บางคนก็ทำจากแกลลอน แกลลอนน้ำมันบ้าง อันนั้นก็จะใช้ได้ดีพอสมควร บางคนก็ซื้อหาจากรถที่เขาขายครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ